สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยสภาพงามๆ1ใน100นะครับคัดสวยๆมาฝากนะครับใครชอบ Mazda มาแล้วครับ Mazda 3 ซีดานนะครับตัว 4 ประตูเป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับเครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยชนเลยนะครับคันนี้ไม่เคยชนมือเดียวซื้อสดมาเลยครับสวยเกรด A ดูแลศูนย์มีประกันชั้น 1 เหลือนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ 159,000 บาทนะครับเปิดราคานี้เลยครับสุดคุ้มแน่นอนไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีซันรูฟมี push start นะครับแม็กใหม่เลยนะครับตัวนี้ยางดอกเต็มนะครับรถสวยสุดๆนะครับมีซันรูฟ push start นะครับระบบกุญแจเป็น keyless smart key นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครชอบ Mazda 3 มาแล้วครับคันนี้เป็นโฉม minor change ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงประวัติดีมากๆดูแลศูนย์ไม่เคยชนมือเดียวป้ายแดงมีซันรูฟนะครับระบบไฟใช้งานได้ครบซันรูฟไม่มีรั่วไม่มีซึมใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับคันนี้งามๆเลยครับไมล์แท้ประมาณ 117,000 กิโลเมตรนะครับรถดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับมีประกันชั้น 1 ติดอยู่ด้วยครับรถได้สวยได้สภาพประวัติก็ชัดใครที่ชอบ Mazda นะครับมาแล้วครับเป็นตัวซีดาน 4 ประตูรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับชอบชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีมีบริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีผ่อนได้ 3,000 ต้นๆผ่อนได้ 6 ปี 159,000 บาทนะครับขอขายราคานี้เลยครับรับรองว่าสุดคุ้มแน่นอนใครชอบ Mazda นะครับจัดไปภายในสวยนะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับแม็กลายสวยๆแม็กแท้ขอบ 18 นะครับยางดอกเต็มใช้ได้ยาวๆเลยนะครับรถสวยๆสภาพดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและกำลังหา Mazda นะครับเป็นตัวซีดานนะครับตัวซีดาน 4 ประตูนะครับไม่ใช่แฮชแบ็ก5 ประตูนะครับราคานี้บอกเลยครับว่าสุดคุ้มนะครับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับบริการจัดส่งทั่วไทยท่านรอรับรถที่บ้านได้เลยครับรถสภาพพร้อมมากๆนะครับสภาพดีราคาก็ดีนะครับประวัติชัดๆนะครับมือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลยนะครับไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สมีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยนะครับรถได้สวยได้สภาพได้ปีได้ออปชั่นนะครับใครที่ชอบนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 แรงแน่นอนนะครับอัตราการกินน้ำมันก็จะพอประมาณนะครับฉะนั้นถ้าใครเข้าใจก็ลองชมดูได้นะครับอัตราการกินน้ำมันน่าจะประมาณ 10-11 นะครับถึง 12 ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับสำหรับนอกเมืองนะครับรถได้สภาพนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมี push start นะครับนี่ครับมีจอมาครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกนะครับจะชอบและถูกใจหรือไม่นะครับถ้าท่านสนใจนะครับก็ชมได้เช็คได้รถอยู่มินบุรีนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับสภาพนี้ไม่มีชนซื้อได้เลยครับรับรองว่าซื้อได้เลยสภาพดีราคาดีประวัติก็ชัดไมล์ก็น้อยนี่นะครับสวยๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับได้แม็กขอบ 18 ได้ล้อสวยๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสวยเต็มสภาพดีงามนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ Mazda นะครับ Mazda 3 ซีดาน 4 ประตู รถได้สวย พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เอกสารครบนะครับ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ รับประกันการโอนจัดส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่งเลยนะครับ ได้รถทุกพื้นที่นะครับ ขึ้นอยู่กับท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าถึงบ้านทุกคนแน่นอนครับ สวยสภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ จับจองได้เลยนะครับ การันตีนะครับ สภาพดีประวัติชัดไมล์น้อยแท้